สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับเช้าวันทำงานนะคะ ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้การทำงานนั้นราบรื่นไปเสียทุกคนนะคะ สาวตุ้มก็ไปทำงานเช่นเดียวกันนะคะ แต่เช้าวันนี้รู้สึกว่าอากาศจะเย็นลงอย่างฉับพลันนะคะ ทางเมืองไทยก็บอกว่าฝนตกนะ ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่าลืมทานอาหารที่มีวิตามินซีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันโรคไข้หวัดที่จะตามมานะคะ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะมีโรคไข้หวัดนะคะ แล้วก็ทางสวิตเซอร์แลนด์นี้อากาศเย็นลง ถ้าใครที่มีร่างกายที่ปรับอุณหภูมิไม่สมดุลกับอุณหภูมิข้างนอกนะคะ ก็จะทำให้ไม่สบายเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าอุ่นๆช่วงนี้ก็เตรียมออกมาใส่ได้แล้วนะคะ สาวตุ้มก็จะเก็บเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ เข้าในตู้ แล้วก็จะเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวออกมาใส่นะคะ แต่ก็ยังมีดอกไม้สีสวยๆบานสะพรั่งอยู่นะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ ยังไม่หนาวถึงขนาดจะมีหิมะตกนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิก็ลดฮวบฮาบลงไปจาก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา ก็เหลือแค่ แปดถึงเก้า องศาเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีลมนะคะ บรรยากาศข้างนอกตรงนี้คือที่ทำงานพี่สาวตุ้มนะคะ มองออกไปด้านนอกก็จะไม่จำเจนะ ก็มีกำลังในการทำงานอยู่ ก็จะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ทุกวันนะคะ สาวตุ้มฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพี่สาวตุ้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะตามมานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ หน้าฝนที่เมืองไทยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไม่มีหวัดมีไข้มีความเจ็บปวดเข้ามากล้ำกลายนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ